วันนี้นะคะซาจะพา มาชมที่ดินอยู่บนเนินเขาสองลูกด้วยกันนะคะ
ครับ
ซึ่งที่ซ่ายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเขาเนื้อที่ สิบเก้า ไร่ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็คือเป็นแปลงปากไร่ที่อยู่บนเนินนู้นเลยนะคะ
อ่ะเนินนี้อีกลูกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ตัวนี้กี่ไร่ครับ
ต้นแปดไร่ค่ะ
แปดไร่
ใช่
เอกสารสิทธิ์เป็นอะไรครับคุณอาซ่า
เอกสารสิทธิ์เนี่ยเขาเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะมีทั้งหมดสองสองใบด้วยกัน
ครับ
คือใบแรกอ่ะสิบเก้าไร่ ใบที่สองนี่คือแปดไร่ค่ะ
แปดไร่กับสิบเก้าไร่
ค่ะ
ฝั่งนู้นนะครับคุณอาซ่าที่เราเห็นไกลๆนั่นคืออะไรครับ
ฝั่งนู้นใช่ไหมคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศ
เอาเป็นบ้านพักตากอากาศซึ่งก็อยู่บน
ใช่ค่ะ
อยู่บนเนินอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไอ้ตัวนี้แหละครับตัวที่ว่า
เออด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นรีสอร์ทเราเรียกว่ารีสอร์ทหลงเขานะคะ ก็สามารถที่จะมาพักได้นะคะ
อันนี้เป็นรีสอร์ทนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นรีสอร์ทเล็กๆก็พื้นที่น่าจะประมาณสักเกือบเกือบสองไร่
ใช่ค่ะ
แต่ตัวที่เราพาคุณผู้ชมมาดูวันนี้ก็คือเป็น ที่ดินสองแปลง
ค่ะ
แปลงหนึ่งแปดไร่แปลงหนึ่ง
สิบเก้าไร่
สิบเก้าไร่
ใช่ค่ะ
อันนี้ขึ้นตำบลอะไรครับคุณอาซ่า
อันนี้เขาขึ้นตำบลวังกระทะนะคะ
ตำบลวังกะทะอำเภอปากช่องนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งโซนนี้ก็ ใกล้ๆกันฝั่งนี้ครับคุณอาซ่า
ค่ะ อ๋อ ใกล้ๆฝั่งนู้นคือเขาเรียกว่าเออเป็นแหล่งท่องเที่ยวคือตลาดน้ำนะคะ
อันนี้คือฝั่งนี้คือตลาดน้ำเขาใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ที่ดินโซนนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือลักษณะภูมิ ลักษณะภูมิประเทศเขาเนี่ยก็จะเป็นที่ดิน เหมือนเหมือนลักษณะเป็นทะเลภูเขานะครับก็จะมีเขาเป็นลูกๆเล็กๆอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ คือพอวิวด้านหน้าก็จะเห็นเป็นวิวเขารอบๆเลยนะคะ เนี่ย
ระดับ
ด้านหน้าไปนะคะ
อ่าระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ครับคุณอาซ่า
ระดับความสูงจากน้ำทะเลของแปลงนี้นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ เมตรเลยนะคะ
ถือว่าสูงมากนะครับแล้วระบบสาธารณูปโภคครับไฟฟ้าเข้ามาถึงหรือยังครับ
ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาถึงแล้วอยู่หน้าแปลงแล้วก็สามารถที่จะดึง ขึ้นมาได้เลย
ครับ
ส่วนน้ำเนี่ยต้องเจาะค่ะ
น้ำต้องเจาะนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณอาซ่าเดินไปดูฝั่งนู้นสิครับ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวซ่าพาไปนะคะ
ถนนที่เข้ามาในแปลงนี้ก็กว้างประมาณสักกี่เมตรครับ
ถนนที่เข้ามาในแปลงเนี่ยกว้าง หก เมตร ซึ่งเป็นถนนสาธารณะค่ะ
หกเมตร สาธารณะถึงหน้าแปลงเลยใช่ไหมครับ
ถึงหน้าแปลงเลยนะคะ
โอเคเราลองเดินไปดูนะครับจะเห็น สภาพนะตัวที่ดินเนี่ยตอนนี้เราอยู่บนเนิน
ใช่ ตอนนี้เราอยู่เนินแปลงสิบเก้าไร่นะคะ
เนินเขาแปลงสิบเก้าไร่ นะครับ เป็นเนินลูกเล็กๆนะครับซึ่งก็ไม่ได้สูงมากแต่ก็ถ้าเรามองเรื่องบ้านพักเนี่ย ไม่มีใครบังนะครับส่วนนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
เขาลักษณะของเขาจะเป็นเนินเป็นลูกๆไปนะครับ
ใช่
อย่างแปลงนู้นก็จะเป็นเนินเขาลูกนึงนะครับ
ค่ะ
แปลงนี้ก็จะเป็นเนินเขาอีกลูกนึง
เนินอีกลูกหนึ่งใช
นะครับ
่
แล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับเดี๋ยวผม แผนกล้องให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับอันนี้คือภาพระดับสายตาก็จะเห็น
ใช่ค่ะ
แต่ละโซนเนี่ยจะเป็นเนินเขาลูกเล็กๆนะครับอยู่
ค่ะ
เยอะมากนะครับ
ส่วนด้านหน้าของที่แปะที่ดินแปลงนี้ก็ติดถนนสาธารณะเลยนะคะ
คุณอาซ่าครับจากจุดนี้เราวิ่งไปหาถนนเส้นหลักเนี่ยตรงหน้าตลาดน้ำครับประมาณสักกี่ร้อยเมตรครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อสองร้อยเมตรค่ะ
สองร้อยเมตร
ใช่
ถ้าเราวิ่งไปหาตัว
สามศูนย์ห้าสอง
สามศูนย์สองมาเท่าไหร่ครับ
เก้ากิโลค่ะ
เก้ากิโลเพราะฉะนั้นก็ ห่างจากตัว Toscana เนี่ยก็ประมาณสัก
สิบเอ็ดกิโลค่ะ
สิบเอ็ดกิโลนะครับ
ใช่แล้วก็ห่างจากเคนซิงตันเนี่ย สามจุดห้า กิโลเท่านั้นเองนะคะ
อ่าครับผมต้องบอกว่าที่ดินโซนนี้ปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ดินไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ก็ มี ทั้งฝั่งของ developer เองนะครับไม่ว่าจะเป็นมองเรื่องของพัฒนาเป็นโครงการหรือเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับโซนนี้ก็ได้รับความนิยม
ใช่ค่ะ
สูงมากนะครับคุณตาซ่าตัวโฉนดเนี่ยมีสองใบ
ค่ะ
แปดไร่กับสิบเก้าไร่
สิบเก้าไร่
เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงใช่ไหมครับ
โฉนดครุฑแดงค่ะ
เจ้าของเปิดราคามาเท่าไหร่ครับคุณตาซ่า
เจ้าของเนี่ยเปิดราคามาที่ไร่ละ สองจุดเจ็ด ล้านบาทค่ะ
สองจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้เนินเขาสองลูกนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ามองเรื่องบ้านพักตากอากาศเนี่ยต้องบอกว่าแปลงเนี้ยได้อาณาจักรส่วนตัวเลยนะครับ
ใช่
อ่ะโอเคครับคุณอาซ่าสรุปให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
เดี๋ยวชาสรุปฟังนะคะ คือพื้นคือเอ่อพื้นที่ตรงนี้คือเป็นเนื้อที่ สิบเก้า ไร่กับ แปด ไร่ด้วยกัน เอกสารสิทธิ์เขาเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เปิดขายในราคาไร่ละ สองจุดเจ็ด ล้านบาทนะคะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ